สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันอังคารนะคะ เราเรียนเรื่องของใช้ของหนู วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปเคลื่อนไหวร่างกายอย่างอิสระนะคะ ตามจังหวะเคาะนั่นเอง การเคาะนะคะก็จะมีอยู่ 3 จังหวะก็คือ 1 จังหวะที่ช้านะคะ 2 จังหวะปานกลาง 3 จังหวะเร็วนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมพร้อมกันเลยค่ะ จังหวะแรกของเรานะคะก็คือ จังหวะช้านั่นเองค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เคลื่อนไหวร่างกายตามเสียงจังหวะที่คุณครูเคาะนะคะ จังหวะที่2นะคะ จังหวะปานกลาง ให้เด็กๆนะคะ เคลื่อนไหวร่างกายตามเสียงจังหวะที่คุณครูเคาะปานกลางนะคะ จังหวะที่3นะคะ จังหวะเร็ว ให้เด็กๆนะคะ เคลื่อนไหวร่างกายเร็วๆนะคะ ตามเสียงจังหวะที่คุณครูเคาะเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกายตอนเช้าไปแล้ว เดี๋ยวเรามาผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันนะคะ ด้วยบทเพลงนะคะ ดวงตะวันยามเช้านั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปผ่อนคลายกล้ามเนื้อด้วยกันเลยนะคะ ดวงตะวันยามเช้าปลุกฉันมาให้ร่างกายแข็งแรง เรามายืดแขนกันไหม ทุกๆวันให้ร่างกายแข็งแรง ดวงตะวันยามเช้าปลุกฉันมาให้ร่างกายแข็งแรง เรามาหมุนไหล่กันไหม ทุกๆวันให้ร่างกายแข็งแรง ดวงตะวันยามเช้าปลุกฉันมาให้ร่างกายแข็งแรง เรามาส่ายเอวกันไหม ทุกๆวันให้ร่างกายแข็งแรง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ ถ้าเด็กๆสนุกกันแล้ว ร่างกายแข็งแรงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่กิจกรรมต่อไปกันได้เลยค่ะ กิจกรรมกลุ่มใหญ่วันนี้นะคะ เราเรียนเรื่องของใช้ของหนู วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปท่องคำคล้องจอง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปท่องคำคล้องจองพร้อมกันเลยค่ะ คำคล้องจอง ของเล่นของใช้ ของเล่นของใช้ อย่าให้เกะกะ เล่นแล้วเก็บนะ มองแล้วน่าดู เร็วสิหนูจ๋า เก็บของใส่ตู้ วางตามที่อยู่ ดูเรียบร้อยเอ่ย เด็กๆนะคะได้ท่องคำคล้องจองไปแล้ว เด็กๆเห็นอะไรในคำคล้องจองบ้างเอ่ย เครื่องใช้อะไรบ้างคะ ถูกต้องค่ะ ตู้นั่นเอง เด็กๆรู้จักอะไรเกี่ยวกับของใช้บ้างคะ ในชีวิตประจำวัน เยี่ยมมากเลยค่ะ นั่นก็คือตู้เตียงนอนใช่ไหมคะ พัดลมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะเด็กๆ ของใช้ก็คือ ของที่จำเป็นต้องใช้สอยในชีวิตประจำวัน หรือกิจกรรมต่างๆนะคะ ช่วยอำนวยความสะดวกสบายให้แก่เรานะคะ ของใช้หนูๆได้แก่นะคะ การแต่งกายไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ถุงเท้า รองเท้านั่นเองค่ะ ของใช้ที่หนูๆนำมาโรงเรียนนะคะ ได้แก่ แปรงสีฟัน แก้วน้ำ ที่นอน ผ้าห่ม กระเป๋านักเรียน นั่นเองค่ะ เด็กๆได้ทราบแล้วนะคะว่าของใช้คืออะไร วันนี้นะคะคุณครูก็มีคำศัพท์มาให้เด็กๆได้ท่องกันด้วยนะคะ คำแรกของเรานะคะก็คือของเล่น คำที่สองนะคะก็คือของใช้ ต่อมานะคะคุณครูก็มีพยัญชนะไทยมาให้เด็กๆได้อ่านออกเสียงกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปท่องกันเลยค่ะ ขอไข่ งองู ชอช้าง นอหนู ลอลิง ออ่าง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้กิจกรรมกลุ่มใหญ่ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมต่อไปกันได้เลยค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ประดิษฐ์รูปภาพของใช้นั่นเองค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีนะคะ 1. ใบผลงาน 2. กระดาษมันปู 3. กาวนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะทำผลงานเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ